เป็นมุมมองของความเข้าใจในชีวิตเลยนะคะ มากกว่าการยึดมั่นในคำทำนายโชคชะตาเพียงอย่างเดียว คุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเป็นเหมือนเพื่อนแท้ที่พร้อมจะแบ่งปันสุขและความทุกข์ รวมทั้งแนะนำทางออกสำหรับปัญหาต่างๆให้คุณได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวค่ะ ไพ่ทาโร่จะบอกอะไรสำหรับคนเจ็ดวันบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะดวงชะตาในอีกเจ็ดวันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หมอยิปซีวาวี่หยิบได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ ไพ่สิบถ้วยเป็นเรื่องของการเงิน การงาน การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอแนะนำเพิ่มนะคะ เงินทองกำลังจะไหลมาเทมาค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ดวงด้านความรักนะคะ คนโสดระวังคบซ้อนนะคะ มีคนแอบซ่อนอยู่ในใจลึกๆของคุณค่ะ ถ้ามีความรักซ้อนต้องใช้สติในการประคองนะคะ คิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจคบใครค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้รถ ได้บุตรค่ะ สมาชิกเพิ่ม สิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ยวดยานพาหนะใหม่ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ช่วง ช่วงนี้มีคนจองคิวเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งเราก็ตื่นเต้นพอสมควร ว่ามีคนเข้ามาถาโถมพอสมควร เราจัดคิวให้อยู่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ มุมมองของการดูไพ่ยิปซีนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยไม่น่าพลาดก็คือใช้ในการตัดสินใจด้วยการไตร่ตรองค่ะ การที่ไพ่ยิปซีทำนายโชคชะตาของคุณเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณจะรู้ได้เพียงอย่างเดียวว่าจริงแท้แน่นอนแค่ไหน อนาคตเราเราบอกไม่ได้ค่ะว่าคุณจะก้าวซ้ายหรือขวาก่อนออกจากบ้านดี สิ่งที่สำคัญคือคุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นเสมือนเพื่อนแท้ที่พร้อมที่จะแบ่งปันทั้งสุขและทุกข์ให้คุณ รวมทั้งคำแนะนำทางออกไพ่ยิปซีจะบ่งบอกเรื่องของอนาคตให้คุณได้ทราบอย่างมีสติ เอ่อคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองและหาเหตุผลเพื่อจะช่วยในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอย่าลืมนะคะว่าหมอยิปซีวาวี่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดตาม Beats ว้าวเสียงสูงกันได้นะคะ ในช่วงนี้ Variety Talk Podcast Podcast อารมณ์ดีกันได้เป็นประจำนะคะ ทาง Facebook Fanpage beatsfmstation และ YouTube Beats FM นะคะ และในช่วงท้ายแน่นอนเจอกับ StarBeat Tarot Reading StarBeat อ่านไพ่ทาโร่โดยแม่หมอยิปซีวาวีวันนี้เดินทางมาถึงในช่วงท้ายแล้ว ขอบคุณมากใครดูมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ทุกช่องทางนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากจะให้พูดคุยหัวข้อไหนยังไง เราจะเก็บไปเป็นการบ้านแล้ว อี พี ต่อๆไปเจอกัน วันนี้ดิฉัน วี เจ วิลินซี่คลื่น Beats เอฟ เอ็ม Station วิทยุออนไลน์เพลงสากลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมด้วยรายการ Beats ว้าวเสียงสูง และก็ Starbeat Tarot Reading ต้องขอล่ำลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตแล้วก็มีสุขภาพนะคะ หน้าที่การงาน ค้าขาย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไปแล้วนะคะ